สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้เราจะมาดู reaction ของพี่สาวแฮทนะครับ โดยที่ว่าเราจะให้เขาดูโฆษณาที่เศร้านะครับ โฆษณาไทยที่เศร้ามากเลยครับแฮทบอกเลยว่าแฮทได้ดูก่อนหน้านี้นะคือแบบน้ำตาไหลจริง ๆ เลยครับแบบซึ้งจริง ๆ ครับ ซึ่งแฮทก็อยากจะรู้ว่าพี่สาวของแฮทเขาจะคิดยังไงด้วยครับ คือในการดูโฆษณารอบเนี้ยเขาจะได้เรียนรู้ว่าที่เมืองไทยมันจะเป็นยังไง และบอกว่าบรรยากาศที่ไทยก็มันเป็นยังไงด้วยครับ เขาจะได้เห็นภาพของคนไทยแบบได้ชัดขึ้นครับ งั้นแนะนำพี่สาวแฮทนะครับเชลลี่นะครับทุกคน
Hi. สวัสดีค่ะ
Yeah, <laughs> what's up, Shaylee? You're so good.
I'll be a pro sometime.
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับ ผมก็จะใส่ซับไทยตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะใช้คาถานะครับพลังวิเศษของเราในการแปลภาษาของเขาครับทุกคนให้ทุกคนได้เข้าใจครับ Are you ready?
I'm ready.
I brought tissues for us
Perfect.
because we're gonna cry.
<laughs>
So just be ready, like it's way sad.
Maybe I shouldn't have worn mascara today.
<laughs>
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
87 112 แล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไร สุธีจำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
Sorry, one question.
Yeah.
Is it really like that in Thailand? Like as far as Yeah, as far as their uniforms, is every school like that or?
In the schools? Mhm. Yeah, so they always have like the really cool uniform and stuff like that. Even in like university.
Wow.
Yeah.
That's kind of cool.
ก็เห็นใจครูแกนะ แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
นั่นดิ เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบเนี้ยสงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวอะน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
สวัสดีลูกสวัสดี
ครูประจักษ์ ผมขอคุยด้วยหน่อย
ครับ แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
So like in Thai culture, right? Is it do they have like nursing homes like we have here, or what does that look like?
Most of the time they like take care of them and whatnot.
Okay.
Yeah.
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้แล้ว
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผม ผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้ เอาเป็นว่า แม่ สักครู่นะครับ แม่ แม่
Sad.
You know.
แม่
Do a lot of people ride motorcycles in Thailand? I'm seeing a lot of motorcycles, not as many cars, so.
Yeah, a lot of motorcycles.
Okay. Okay. Hmm.
จะไปไหนเนี่ย
Aw. They're going to help him.
Mm-hmm. Isn't that so sweet?
It's so sweet. Oh, they call her Granny. <laughs>
Mm-hmm. It's like in Thailand, like everyone's family.
That's cool.
ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
<laughs>
เป็นอะไร
Kind of sad.
That's so sad, but cute.
แม่จอด
อะไรอะลูก
ยาย จะไปไหนครับ
Mm.
My heart.
ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์
แม่
Mm.
แม่
แม่ของครูประจักษ์เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว
Mm.
ที่ผ่านมา มีหลายโรงเรียน
Isn't she cute though?
She's so cute.
ต้องการครูประจักษ์ไปสอน
And the kids are cute. <laughs>
แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่
Oh, he has her diaper too.
ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันมาครับ แม่ แม่ แม่
Mm-mm.
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
So sad. <laughs> You're lucky you don't wear mascara. Mm-mm. That is so cute.
Mom! <laughs> Go on, Mom.
I know.
<laughs>
It was so good though.
What were your thoughts on it?
I thought it was so cool that like all the kids, like it's kids, right? Kids don't like, I mean, not typically, right?
Mm-hmm.
They're thinking about like playing and whatever, right? And they like all see that he's worried and stressed about her and they like all go help him.
Mm-hmm.
That's so cute.
Mm-hmm.
That's adorable. And I love that they like that I know the parents were upset or whatever, right? But then they like talked about it and it's cool that everyone like was supportive, I guess, you know?
Yeah.
You don't always see that, that's for sure. It was really cool to see that like they are like a family, like you explained. That's really cool because that's not everywhere, right?
Mm-hmm.
It's not always like that.
Mm-hmm.
So
Yeah.
in Thailand, it's kind of cool. Like everyone just tries to take care of their family. I like that. That was a really good one.
It is.
They have good, that was a good commercial.
There's so many more, Shaylee, you don't understand.
Ours are not very good.
Now. But maybe if everyone likes it, we can do another one.
Yeah, are there other ones you guys like?
So many.
I mean, yeah, comment on his YouTube and let him know.
Guys, comment. Sweet tail.
I love you.
Love you too, Shay.
Thanks for showing me that. That was cute.
Yeah, you're welcome.
That's a good thing to like be reminded of, right?
Yeah. นั่นแหละครับทุกคนก็คือแบบเนี้ยแฮทก็บอกแบบครอบครัวแฮทตลอดเลยว่าที่เมืองไทยคือมันอบอุ่นมากเลยนะ คือทุกคนจะเหมือนกับครอบครัวกันจริงๆนะ คือในวันเนี้ยจากคลิปวันเนี้ยพี่สาวแฮทได้เห็นถึงสิ่งนี้นะครับจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เราทำอีกคลิปหนึ่งที่เราบอกว่าแบบ react ต่อโฆษณาไทยหรือ react ต่อซีรีส์ไทยก็ได้มันแล้วแต่นะครับ เราจัดไปเลยครับ เดี๋ยวคุณก็ช่วยกันแนะนำในข้างล่างนี้นะครับ ว่าจะให้เราดูอะไรครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมีแค่นี้ครับทุกคน เดี๋ยวถ้าเราคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับ รออะไรเลยครับ กดไปเลยครับตอนนี้ครับทุกคน งั้นเราจะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน Bye.
Bye. How do I say bye in Thai?
So it's the same as saying hello.
Okay, one more time. Tell me one more time.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah. And then mini heart.
What is it?
Mini heart. You don't know what this is?
No.
Here and thumbs here. It's mini hearts.
Whoa.
It's mini hearts.
What? Where did you learn that?
Thailand.
That is so cool. Thumbs out.
Fingers.
Fingers.
Mini hearts.
Oh, that is so cute and perfect for what we just
Isn't it so cute?